วันนี้วันแม่แห่งชาติวันที่ลูกๆนั้นจะได้บอกรักคุณแม่แล้วแม่ก็จะได้อวยพรดีๆให้กับลูกแต่ว่าแม่คนนี้ไม่มีโอกาสได้อวยพรให้กับลูกแล้วครับเพราะว่าอะไรลูกเนี่ยไปก่อเหตุฆ่าคนตายคุณผู้ชมครับกรณีที่ไปพบศพผู้หญิงอายุสี่สิบปีฮะเป็นพนักงานโรงงานแห่งหนึ่งในนิคมอุตสาหกรรมสหรัตนนครที่อยุธยาพบว่าถูกฆ่าแล้วก็อำพรางศพโยนทิ้งลงไปในคลองไปเจอศพที่บางปะหันเนี่ยนะฮะและมีการเผาเสื้อผ้าอำพรางคดีเราก็เกาะติดเรื่องนี้อย่างต่อเนื่อง
ค่ะ
เพื่อจะไขปริศนาว่าคนร้ายคือใครทำไมฆ่าโหดเหี้ยมแบบนี้
ครับ
มีเบาะแสคาดว่าคนร้ายอาจจะเป็นวัยรุ่นอายุเพียงแค่สิบแปดปีเป็นผู้ชายแล้วเป็นคนงานก่อสร้างอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลกับจุดเกิดเหตุครับ ต่อมาตำรวจเชิญตัวนายกวินภพอายุสิบแปดมาสอบปากคำสุดท้ายเจ้าตัวสารภาพครับ ความคืบหน้าล่าสุดเจ้าตัวเนี่ยบอกว่าเขาฆ่านางสาววราพรอายุสี่สิบปีสาวโรงงาน ย้อนกลับไปวันเกิดเหตุครับเจอผู้ตายขี่มอเตอร์ไซค์สวนกันหลังจากที่ออกมาจากโรงงานแล้ว
ครับ
เขาก็ขี่รถตามเลยหลังจากนั้นถีบรถผู้ตายจนล้มแล้วฉุดพาผู้ตายขึ้นรถพาไปที่จุดเกิดเหตุเป้าหมายคือต้องการชิงทรัพย์นะฮะ แต่ผู้ตายขัดขืนก็เลยเอาหินเนี่ยทุบเข้าไปที่หัวจนผู้ตายแน่นิ่ง แล้วทิ้งร่างผู้ตายลงไปในคลองก่อนจะเผาเสื้อผ้าอำพรางคดีทำลายหลักฐาน ส่วนสร้อยทองกับสร้อยข้อมือคนร้ายอ้างว่าโยนทิ้งกลางคลองตรงจุดเกิดเหตุเขาบอกนะครับว่าทำคนเดียวแต่ตำรวจยังไม่เชื่อเพราะว่ามีอีกหลายจุดที่น่าสงสัยนะฮะ
อืม ใช่ครับ คือวันนี้ทางครอบครัวของตัวผู้ต้องหาประกอบไปด้วยคุณพ่อคุณแม่แล้วก็พี่สาวเดินทางมาที่โรงพักนะครับ แล้วก็เปิดใจกับทางทีมข่าว ตัวของพี่สาวเนี่ยบอกว่าไม่เชื่อนะว่าน้องชายจะลงมือฆ่าคนตายได้ เพราะว่าน้องเนี่ยเป็นคนนิ่งๆ เงียบๆ ไม่เคยก่อคดี ไม่เล่นยาเสพติด แต่ยอมรับว่าน้องเนี่ยชอบกินเหล้าแล้วก็กินทุกวัน ไม่มีพฤติกรรมที่ผิดปกติอะไรนะครับ หลังจากที่เขาไปก่อเหตุ ถ้าตำรวจยืนยันว่ามีพยานหลักฐานว่าน้องชายเป็นคนฆ่าจริง ครอบครัวก็พร้อมที่จะยอมรับความจริงครับ
ขนาดเหล้าเองเหล้าเขายังไม่มาซื้อเองเลยค่ะเขาให้พ่อไปซื้อให้ แล้วก็วันที่เกิดเหตุหรืออะไรเราก็ไม่รู้เรื่องเขาก็ทำตัวเป็นปกติ ทุกวันนี้ยังไม่เชื่อเลยค่ะว่าน้องตัวเองทำ เขาไม่มีอะไรให้เราจับได้เลยค่ะ ตำรวจมาอย่างเงี้ยแทนที่จะรู้เรื่องรู้หน่อยไม่มีค่ะไม่มีออกอาการให้เราเห็นได้เลยค่ะ นิ่งเลย นิ่งเลยค่ะ
โดยทีมข่าวได้คุยกับแม่ของผู้ก่อเหตุนะคะ เชื่อว่าลูกชายเนี่ยไม่ได้เป็นคนทำเพราะว่าปกติจะเป็นคนเงียบๆ ไม่เคยก่อคดีไม่เล่นยาเสพติด แต่ก็ยอมรับค่ะว่าจะกินเหล้าทุกวันค่ะ
เครียดไหมคะแม่
เครียดจ้ะ
อืมสิบหกวันที่ผ่านมาเนี่ยเขามีท่าทีพฤติกรรมที่แสดงออกไหมว่าเขาไปก่อเหตุอะไรมา
ไม่รู้เหมือนกันจ้ะ
แม่แม่ก็ไม่รู้อะไรเลยใช่ไหม
จ้ะ
ตกใจไหมแม่
ตกใจจ้ะ
ในฐานะหัวอกคนเป็นแม่เป็นยังไง
โอ้หนูอยากเป็นลมเลยจ้ะ
อืม ปกติเขาเป็นคนลักษณะแบบนี้ไม่เคยก่อเหตุหรืออะไรอย่างนี้บ้างไหม
ไม่มีจ้ะ เข้ามาก็กินเหล้านอนจ้ะ ก็เราไปหาเงินในมาประกันได้จ้ะ
อืม
เราก็ รับจ้างกินข้าม สืบมือไปจ้ะ
มันท้อแท้เลยไหม
ท้อแท้เลยจ้ะ
เราเชื่อไหมว่าเราเป็นคนทำ
คงไม่เชื่อจ้ะ
โดยล่าสุดค่ะทีมข่าวช่องวันสามสิบเอ็ดคุณนรพรพจน์จำเนียรได้ลงพื้นที่ไปติดตามคดีไปพูดคุยกับนายวิษณุอิ่มอาหารอายุสามสิบเจ็ดปีสามีของผู้เสียชีวิตซึ่งเดินทางมายังสภ.บางปะหันเล่าว่าตั้งใจเดินทางมาดูหน้าคนร้ายและอยากให้ตำรวจนั้นดำเนินคดีถึงที่สุดค่ะเพราะไม่อยากให้เป็นตัวอย่างกับบุคคลอื่นคนร้ายอายุเพียงสิบแปดปีทำเกินกว่าอายุหลังจากนี้ขอให้กรรมตามสนองและความจริงได้ปรากฏแล้วว่าเขาไม่ได้เป็นคนฆ่าภรรยาค่ะ
ผมก็ดูทางข่าวเพราะผมก็ตามมาดูที่นี่ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ทีนี้ผมก็ยังไม่ได้เจอพี่เขา
วันนี้ถ้าเราเห็นหน้าคนร้ายแล้วเราเราอยากจะเจอจะอยากจะบอกอะไรกับเขาบ้าง
ก็คงไม่มีอะไรจะพูดนะครับเพราะว่าเราไม่รู้จักกัน ก็ให้พี่เขาดำเนินการของคดีความก็ให้ถึงขั้นสูงสุดไปเลยนะครับจะได้ไม่เป็นตัวอย่างกับ บุคคล ต่างๆต่อไปนี้ครับ ผมไม่ผมไม่รู้จะบอกว่ายังไงครับเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่าง มันฟื้นขึ้นมาไม่ได้แล้วมันกลับคืนมาไม่ได้แล้วมันพังไปหมดแล้ว มันก็แย่นะครับเพราะว่าผมก็คิดอยู่ตลอดว่า เราต้องปรับตัวเราต้องปรับตัวให้ได้ เพราะว่าชีวิตมันต้องเดินต่อไปข้างหน้านะครับ
โดยสามีผู้เสียชีวิตยอมรับว่าตอนนี้เหมือนชีวิตพังนะคะจิตใจยังแย่อยู่แต่ว่าก็ต้องปรับตัวให้ได้ทุกอย่างตอนนี้เหลือเพียงแค่ภาพความทรงจำนะคะแม้ว่าจะผ่านไปสิบหกวันแล้วหลังจากนี้ก็ต้องดูแลลูกหนึ่งคนวัยสิบขวบต่อไปซึ่งต้องกำพร้าแม่ด้วย
ครับ
นะคะโดยความคืบหน้าด้านคดีค่ะทางพลตำรวจโทอัมพลบัวรับพรผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งก็จะเดินทางมาแถลงข่าวช่วงเวลา สิบสี่นาฬิกาค่ะ
คดีนี้เดี๋ยวว่ากันต่อตอนบ่ายสองจะมีการแถลงนะฮะ
สวัสดีครับ ผมจัดทีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าว เข้าถึงคุณ